มนุษย์ ทุกชาติทุกภาษา ล้วนปรารถนาให้โลก มีสันติสุขที่แท้จริง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่า ทำอย่างไรน่ะ จึงจะพบกับสันติสุขที่แท้จริง จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงค้นพบว่า วิธีการที่จะทำให้โลก เกิดสันติสุขที่แท้จริงนั้น จะต้องให้มนุษย์ทุกคนในโลก ได้เข้าถึงสันติสุขภายในก่อน คือเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งมีอยู่แล้ว ภายในตัวของมนุษย์ทุกๆคน เพราะพระรัตนตรัย หรือพระธรรมกาย ท่านน่ะเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุข เป็นแหล่งของสติ ของปัญญา เมื่อเข้าถึงได้แล้ว มนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งความคิด คำพูด และการกระทำที่ดีขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น จะมีความเมตตา กรุณาเกิดขึ้น รู้จักแบ่งปัน และให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วสันติสุขที่แท้จริง ก็จะบังเกิดขึ้นในโลก มีวาระพระบาลีที่ท่านกล่าวเอาไว้ ในสิริมันทชาดกว่า ปรสวาอัตโนวาปิเหตุ พาโลมุสาภาสติ อัปปปัญโย โสนินทิโตโหติ สภายมัชเช ปัจฉาปิโส ทุกติคามิโหติ เอตัมปิทิสวานะ อหังวทามิ ปัญโยวสยโย นะยะสัสสิพาโล คนโง่ หาปัญญาไม่ได้ ย่อมกล่าวมุสา เพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น หรือแม้แห่งตน คนโง่นั้น ย่อมถูกนินทา ในท่ามกลางบริษัท แม้ภายหลัง เขาก็ต้องไปทุคติ ข้าพระพุทธเจ้าเห็นข้อความนี้แล้ว จึงกราบทูลว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนโง่ ถึงมียศจะประเสริฐอะไร นี่ก็เป็นถ้อยคำของมโหสถบัณฑิต ผู้ที่นอกจากจะมีปัญญาเฉลียวฉลาด ยังชื่นชมคนที่มีปัญญา ว่าประเสริฐกว่าคน มีทรัพย์ แต่ไร้ปัญญา โดยเฉพาะปัญญาที่สามารถสั่งสอนตัวเอง ให้หลุดพ้นจากการทำบาปอกุศลทั้งปวงได้ แม้บุคคลนั้น จะเกิดในสถานะใด ก็ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต และคนมีปัญญานี่นะจ๊ะ นอกจากจะสอนตัวเองได้แล้ว ยังสอนผู้อื่น แนะนำหนทางบุญ หนทางสวรรค์นิพพานให้คนอื่น ได้อีกด้วย เหมือนเรื่องของมโหสถบัณฑิต ที่หลวงพ่อได้ทยอยนำมาเล่าให้ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่ง สตรีผู้หนึ่งอุ้มลูก ไปที่สระโบกขรณีของมโหสถ เพื่อที่จะล้างหน้า นางได้วางทารกน้อยไว้ที่ริมฝั่ง ส่วนตัวเองก็เดินลงไปอาบน้ำล้างหน้า ทันใดนั้น ก็มียักษินีตนหนึ่ง เห็นเด็กนอนอยู่ จึงอยากจะจับกินเป็นอาหาร ก็ได้แปลงเป็นเพศหญิง เดินก็ไปอุ้มทารกขึ้น หยอกเย้าเล่น พอให้เด็กคุ้นเคย เด็กทารกก็จะได้ไม่ร้องไห้ แล้วก็รีบอุ้มพาหนีไป มารดาเด็ก เห็นนางยักษ์จำแลงพาลูกตัวเองหนีไป ก็รีบวิ่งขึ้นจากสระน้ำ วิ่งกวดตามไปจนทัน แล้วก็ขอร้องให้นางส่งลูกกลับคืนมา แต่นางยักษ์ก็แย้งว่า เด็กทารกนี้น่ะเป็นลูกของตน ไม่ใช่ลูกของนาง มโหสถกุมาร ได้ยินเสียงหญิงทั้งสองนั้น ทะเลาะกัน ก็ไต่ถามว่า ท่านทั้งสอง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว มาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องอะไร หญิงทั้งสองคนต่างคนก็ต่าง กล่าวหากันว่า ลักขโมยลูกของตัว เพราะแต่ละคนต่างก็ยืนยันว่า เป็นแม่ของเด็ก มโหสถฟังความคิดแล้ว ได้พิจารณาเห็นหญิงคนหนึ่ง มีลักษณะผิดปกติกว่าสามัญชนคนธรรมดา คือมีในตาที่ไม่กระพริบ มีในตาสีแดง เมื่อยืนกลางแดดเงาก็ไม่มี ก็รู้ได้ว่า นี่คือนางยักษ์จำแลงกายมา แต่เพื่อความกระจ่างของคนทั่วไป จึงถามหญิงทั้งสองว่า ถ้าฉันจะตัดสินให้น่ะ จะยอมรับคำวินิจฉัยไหม หญิงทั้งคู่ต่างรับว่ายอม และจะตั้งอยู่ในคำวินิจฉัยของมโหสถ ทุกประการ มโหสถใกล้คนขีดเส้นที่พื้น ให้เด็กทารกนอนอยู่ในระหว่างเส้น แล้วก็ให้นางยักษ์ จับข้อมือเด็ก ให้มารดาจับที่ข้อเท้า บอกว่า ถ้าใคร ดึงเด็กให้พ้นไปจากเส้นที่ขีดไว้ได้ เด็กนั้นก็เป็นลูกของผู้นั้น หญิงคนหนึ่งดึงด้วยแรงปรารถนา อยากจะกินเป็นอาหาร ฝ่ายหนึ่งดึงด้วยแรงรักในบุตร เด็กเมื่อถูกชักเขย่ออย่างนั้น ก็ร้องไห้เสียงดัง ด้วยความเจ็บปวด เสียงร้องของลูกรัก เป็นเสียงที่มีอิทธิพลต่อผู้เป็นมารดา ได้บีบคั้นหัวใจของมารดา แทบจะแตกสลาย หญิงผู้เป็นแม่ กลัวลูกของตนจะเจ็บ จึงยอมปล่อยให้นางยักษ์ดึงไปฝ่ายเดียว และนางก็นั่งร้องไห้อย่างน่าเวทนา มโหสถถามประชาชน ที่มาประชุมกันว่า ธรรมดาจิตใจของหญิงผู้เป็นมารดา กับของหญิงที่ไม่เป็นมารดา ฝ่ายไหนจะมีความสงสาร หรือหวั่นไหวไปตามอาการของลูกที่เจ็บปวด มหาชนได้ตอบเป็นเสียงเดียวพร้อมกันว่า ผู้เป็นมารดาเท่านั้น ที่จะรู้สึกอย่างนี้ได้มากกว่าใครๆเพราะเมื่อคราวลูกอยู่ดีมีสุขใจมารดาก็แช่มชื่น คราวลูกเจ็บไข้ได้ทุกข์ ใจมารดาก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย นี่ก็เป็นธรรมดา ของผู้ที่เป็นมารดา มโหสถจึงสรุปว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านทั้งหลาย ก็คงทราบกันแล้วว่า ฝ่ายหญิงที่ได้เด็กไปนั้นน่ะ เป็นผู้กล่าวตู เป็นผู้ขโมยเด็ก เขาไม่ใช่มารดาที่แท้จริง มหาชน แม้จะพอแยกแยะว่า คนไหนเป็นมารดาของเด็ก แต่ก็ยังไม่มั่นใจ 100% มโหสถจึงชี้มือไปที่นางยักษินี พลางบอกมหาชนให้ทราบว่า หญิงคนนี้น่ะไม่ใช่เป็นมนุษย์ แต่เป็นยักษินี จะมาแย่งเอาเด็กไปกินเป็นอาหาร สังเกตได้จากลูกในตาน่ะแดงกร่ำ แข็งกระด้าง ไม่กระพริบเลย และตัวก็ไม่มีเงา คนอย่างนี้มีที่ไหน มิหนำซ้ำ จิตใจยังผิดมนุษย์อีกด้วย ทารุณโหดร้ายเด็กอ่อนแท้ๆ นางยังกล้ายื้อแย่งดึงไป เด็กจะเจ็บจะร้องอย่างไรก็ไม่สน เพียงขอให้ได้เด็กนั้นไปเท่านั้น มนุษย์แท้น่ะ จะมีจิตใจอย่างนี้ไม่ได้ ว่าแล้วก็เอ่ยถามนางยักษ์ เจ้าน่ะเป็นใคร อย่าโกหกเรา นางยักษ์ เมื่อรู้ว่า ไม่สามารถจะปกปิดอัตภาพของตัวเองได้ จึงเปิดเผยความจริงให้ทราบ ว่าตัวเองน่ะเป็นยักษินี กำลังแสวงหาเด็กทารกไปเป็นอาหาร มโหสถกุมาร จึงถือโอกาสแนะนำสั่งสอนนางยักษ์ โดยใส่ความเมตตาเป็นเบื้องหน้าว่า นางยักษ์ เจ้าน่ะไม่รู้ตัวหรือว่า ทำไมน่ะต้องเกิดมาเป็นยักษ์ เพราะนั่นกับเพราะผลปาณาติบาต ที่ได้กระทำไว้แต่ชาติปางก่อน ชาตินี้น่ะเจ้ายังจะมัวมาทำกรรม อันเป็นบาปหยาบช้าอีกต่อไปทำไม หากเจ้าไม่ยอมข่มใจตัวเอง และเมื่อไหร่ เจ้าจะได้พ้นจากกำเนิดอันต่ำทรามกับเขาได้ เจ้าน่ะไม่รักตัวเองบ้างเลยหรือ นางยักษ์ ได้ฟังเสียงอันไพเราะ ที่ประกอบไปด้วยเมตตา กล่าวสอนธรรม ก็สำนึกผิด ยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดความรันทดใจ ในการที่ตนน่ะ ต้องเกิดมาในกำเนิด อันต่ำทรามเช่นนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถอนตนออกจาก อัตภาพนี้น่ะได้อย่างไร จึงอัดอั้นตันใจ ร้องไห้คร่ำครวญ มโหสถเห็นอาการของนางยักษ์ดังนั้น ก็ทราบว่า นางน่ะรู้สำนึกขึ้นมาแล้ว จึงได้แสดงธรรมด้วยถ้อยคำอันไพเราะ แนะนำให้นางยักษินีเนี่ย สมาทานเบญจศีล แล้วก็กล่าวย้ำให้รักษาศีล ยิ่งชีวิต เพราะศีลจะเป็นเครื่อง รักษาคุ้มครองตน อีกทั้งจะเป็นเครื่องนำพาชีวิตให้ล่วงพ้น จากอัตภาพยักษ์ และก้าวไปสู่หนทางสวรรค์และนิพพานได้ จากนั้นก็ให้นางยักษ์กลับไปยังถิ่นของตัวเอง ฝ่ายมารดาของทารกน้อย เมื่อได้ลูกกลับคืนมา ก็แสนจะดีใจ พร่ำรำพัน พระคุณของมโหสถ ในการที่ได้ช่วยลูกน้อยของนางไว้ นางได้กล่าวขอบคุณ และก็พาบุตรสุดที่รัก กลับบ้านไปด้วยความสวัสดี เมื่อพระเจ้าวิเทหราช ได้ทรงสดับ รายงานของอมาตย์ในเรื่องนี้แล้ว ก็ตรัสปรึกษากับท่านเสนกะว่า เป็นอย่างไรท่านอาจารย์ พ่อมโหสถมีปรีชาญาณ ยอดเยี่ยมจริงๆเธอได้ปฏิบัติกิจอันสำคัญ ให้ชีวิตแก่ลูกน้อยของหญิงนั้นไว้ หากไม่มีพ่อมโหสถแล้ว เด็กนั้นก็จะไม่พ้นจาก เงื้อมมือของยักษินีไปได้ ว่าในเชิงคดีแล้วนะ ก็เป็นคดีที่ไม่มีผู้รู้เห็น ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเป็นพยาน ขณะที่ยักษินีแย่งเด็กมา ถ้าหากมโหสถ ไม่มีปรีชาจริงๆแล้ว ก็ยากที่จะวินิจฉัยให้ยุติธรรมได้ นี่ เราพร้อมจะรับตัวมโหสถ เข้ามาหรือยังล่ะ ท่านอาจารย์ อาจารย์เสนกะ แม้รู้ว่ามโหสถเป็นบัณฑิต แต่ด้วยจิตที่มีอคติ และตระหนี่ในลาภ จึงหาเหตุผลมาทัดทานพระราชาเอาไว้อีกจนได้ มโหสถกุมารจึงยังคงเป็นเหมือนเพชรในตม ที่ยังไม่มีโอกาสแสดงปัญญา สนองเบื้องพระยุคลบาท ของพระราชา ซึ่งในโอกาสต่อไป มโหสถจะได้มีโอกาส จรัสแสงแวววาว ให้มหาชนได้เห็นอานุภาพ อย่างไรนั้น วันนี้ หลวงพ่อขอจบเรื่องการใช้ สติปัญญา และความรอบรู้ ของมโหสถเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืม ให้ลูกๆหมั่นนั่งสมาธิ เจริญภาวนาเป็นประจำ ทำกันไปทุกๆวันอย่าได้ขาด อย่าได้ท้อแท้ หยุดให้นิ่งสนิทให้สมบูรณ์ จนเข้าไปถึงแหล่งแห่งปัญญาบริสุทธิ์ภายใน แล้ว เราก็จะได้มีปัญญาญาณ เหมือนดั่งบัณฑิตนักปราชญ์ หรือผู้รู้ทั้งหลายกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ